สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมคันนี้นะครับ ในที่สุดก็หาจนได้นะครับสำหรับรถอเนกประสงค์นะครับ ใช้ในครัวเรือนที่ผ่อนได้ สามพัน บาทสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถ สำหรับครอบครัวนะครับ เอาไว้ใช้งานเอาไว้ใช้ทำงานค้าขายเดินทางท่องเที่ยวอะไรก็ได้ครับ ในราคาแบบนี้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสี่ นะครับ Toyota Avanza นะครับ นี่นะครับ ด้วยความครบเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อันนี้รูปตัวอย่างนะครับ ถ้าทำ เบาะข้างหลังจะเป็นแบบนี้ได้นะครับ ลองชมดูนะครับ อันนี้ให้ผ่อนได้นะครับ เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ประหยัดน้ำมันแน่นอน ด้วยความครบเครื่องคุ้มค่าแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ครอบครัวเล็กๆ สะดวกสบายแน่นอนนะครับ เอาไว้ใช้งานในราคาที่คุณผ่อนได้เบาๆนะครับ ถ้าคุณมีเครดิตดีและมีเงินดาวน์ยิ่งดีครับ ผ่อนชิวๆ เดือนละไม่น่าจะเกิน สองพัน นะครับ ถ้าใครมีดาววางเข้าไป ราคารถนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสี่ สภาพสวยงามหยดย้อยนะครับ ด้วยความครบเครื่องอเนกประสงค์แบบนี้นะครับ ใครสนใจเช็คเครดิตตัวเองนะครับ โทรเจรจาสอบถามไปทดลองขับนะครับ รถอยู่นนทบุรี นี่นะครับ ก็พยายามหาครับให้พี่น้องได้เลือกได้ชม พอได้มีทางเลือก กันได้หลากหลายนะครับ ใครเครดิตดี ใครมีทุนน้อยทุนมาก ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมความชอบนะครับ ลองตรวจสอบดูกันก่อนเลยว่าชอบแบบไหนที่มันจะเหมาะกับเราและคุ้มค่าที่สุดนะครับ รถมือสองมีเยอะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกแบบไหนและชอบแบบไหน ให้มันสอดคล้องกับความต้องการและคุ้มค่ากับ การใช้สอยนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่างดงามครับ นั่งได้ ห้า คน หก คนสบายๆ ครอบครัวเล็กๆ ค้าขายได้ท่องเที่ยวได้นะครับ ในราคาแบบนี้นะครับ แสนต้นผ่อนได้ ลองดูนะครับ ถ้าถูกใจรีบโทรเจรจานะครับ รถอาจจะอยู่ไม่นานนะครับ สนใจก็แจ้งมาเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านมีรถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ประกันชั้นหนึ่งยังอยู่เลยนะครับ